ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้มีการตกแต่งภาพวิดีโอเพื่อปรับให้มีสีผิวเรียบเนียนขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีการลดการสั่นไหวแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมาสร้างสีสันเพิ่มเติมได้ด้วยแอปพลิเคชัน Canva นะคะมาดูกันเลยนะคะ แตะไปที่แอปพลิเคชันติดตั้งนะคะ เข้ามาในเครื่องเรียบร้อยแล้วแตะเข้ามาเลยนะคะ ที่แอปพลิเคชัน Canva เข้าสู่ระบบด้วย Facebook หรือว่าด้วยอีเมลก็ได้นะคะ เราก็จะเข้าสู่การใช้งานของ Canva นะคะ หน้าตาของ Canva แอปนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราจะมีการตกแต่งคลิปของเราเนาะ เราก็อาจจะหาพื้นฉากหลังสักนิดนึงนะคะ ซึ่งมีเทมเพลตนะคะ อยู่ใน Canva เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย เราสามารถเลือกดูได้เลยนะคะ เทมเพลตในนี้ที่เป็นเทมเพลตตัวอย่างนะคะ เยอะเลยนะคะ จะเป็นลักษณะของโปสเตอร์ก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ หรือจะเป็นในลักษณะของFacebook การโพสต์ Facebook เนาะในกรณีนี้เดี๋ยวจะให้พี่เบนนำไปใช้ในการโพสต์ Facebook นะคะ เดี๋ยวก็จะขอดูที่ขนาดของการโพสต์ Facebook แล้วกัน เลือกไปที่คำว่าดูทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเทมเพลตตัวอย่างนะคะ ที่เป็นแม่แบบเนี่ยให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะวันนี้เดี๋ยวขอจะเพิ่มความสดใสให้พี่เบนด้วยการอยู่ที่ทุ่งหญ้าแล้วกันด้วยการใช้เทมเพลตอันนี้นะคะ ก็แตะเข้าไปที่เทมเพลตที่เราต้องการนะคะ เขาก็จะเปิดขึ้นมานะคะ เพื่อให้เราสามารถจะนำสิ่งต่างๆมาใส่ลงไปในภาพนี้ได้นะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวจะนำภาพพี่เบนเนาะ วันนี้เนี่ยตัวหนังสือตรงนี้น่ารักมากเลยนะคะ ตัวหนังสือที่เขาให้มาน่ารักมากๆ เราสามารถแก้ไขได้นะคะ โดยหรือว่าขยับเขยื้อนได้หมดเลยนะ แตะเข้าไปที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ลากไปไว้ตรงไหนก็ได้เนาะนะคะอันนี้นะ อันไหนเราไม่ใช้เราลบออกได้นะจ๊ะ อันไหนที่จะใช้จะแก้ไขข้อความก็อาจจะเอามาปรับแต่งนิดนึงก่อนนะคะ อันไหนใช้ก็เก็บไว้ อันไหนไม่ใช้ก็นะคะ สามารถลบออกได้นะคะ แตะไปที่ภาพภาพนั้นหรือตัวหนังสือ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้เราสามารถลบออกได้แบบนี้นะคะทีนี้วันนี้เราได้ฉากหลังแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มภาพวิดีโอของพี่เบนที่ตัดต่อไว้เนี่ย เอามาใส่ในพื้นหลังอันนี้นะคะเราก็มาทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็แตะที่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้นะ แตะที่เครื่องหมายบวกสีม่วงนะคะ แล้วก็นะคะ เลือกรายการนะคะ เลือกรายการไปที่อัลบั้มภาพนะคะ หรืออัปโหลดก็ได้นะ อัลบั้มภาพหรืออัปโหลดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเลือกไปที่อัลบั้มภาพนะคะ แล้วก็เลือกไปที่วิดีโอนะคะ หรือเลือกทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะเห็นรูปพี่เบนที่เราตัดต่อไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็แตะเลยนะคะ แตะไปที่รูปที่เราต้องการเลย คือรูปพี่เบนที่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มไปยังหน้านะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะถูกนำเข้ามาแบบนี้แล้วเห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ นะ เราก็สามารถจะเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราจะตกแต่งอะไรอย่างอื่นนะ ได้หมดทุกสิ่งเลยนะคะ ในกรณีนี้เดี๋ยวก็จะตกแต่งเอาภาพพี่เบนนะคะ เอาคลิปวิดีโอของพี่เบนเนี่ยมาใส่ไว้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็อาจจะใส่ข้อความเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ตัวพี่เบนนะคะ หรือว่าตัวธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ เราสามารถใส่ไปได้เลย อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เอาอันนี้ออกก่อนนะ ไม่ใช้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวไม่ใช้นะคะ จะใช้ตรงนี้แล้วกันว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ตัวอักษรตรงนี้แก้ไขได้ แตะไปที่ตัวอักษร แล้วก็แตะที่คำว่าแก้ไข อย่างนี้นะคะ แตะไปที่ตัวอักษรแล้วแตะคำว่าแก้ไข ตัวอักษรนี้จะถูกแก้ไขได้นะคะ ลบออกนิดนึงเนาะ ติดต่อ พี่เบน นะคะ Enter เนาะ ทัก แชท นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ขยายได้นะ จับไปที่ตรงมุมนะคะ แตะไปที่ตรงมุมใดมุมหนึ่งนะคะ แตะไปที่มุมใดมุมหนึ่งขาวๆตรงเนี้ย เราสามารถจะย่อขยายตัวอักษรได้นะคะ หรือใช้การย่อขยายอักษรด้วยคำว่าขนาดของฟอนต์ หรือว่าเลือกเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ติดต่อพี่เบนนะคะ นี่ทักแชทนะคะ แบบนี้เนาะ ก็น่ารักขึ้นนะคะ วิดีโอของพี่เบนก็จะมีสีสันมากขึ้นนะคะ หรือไม่ก็บอกว่า เพิ่มอักษรได้ไหม ได้ค่ะ เพิ่มอักษรเข้าไปได้อีกนะคะ เพิ่มอักษรเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็เลือกรายการด้านล่างตรงนี้นะคะ เลือกรายการด้านล่างตรงนี้ ไปที่ ตัวข้อความค่ะ นะคะ ไปที่ตัวข้อความตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อความให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ อันไหนที่เป็น ที่มีมงกุฎอยู่ใช้ไม่ได้ใช้แล้วจะเสียตังค์เราก็ไม่ต้องใช้นะคะ เราก็มาเลือกอันที่ใช้ได้ อย่างเช่น อันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอใช้แบบอักษรอันนี้นะคะ แตะไปที่แบบอักษรอันนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะ แบบอักษรจะเข้ามาในนี้แล้ว เราก็เปลี่ยนข้อความเนาะ โดยการแตะคำว่า เครื่องมือแก้ไขตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แตะให้ข้อความมันมีจุดเอฟเฟกต์รอบแบบนี้ก่อน แล้วก็แตะที่คำว่าแก้ไขนะคะ แล้วก็ลบอักษรเดิมนะคะ ลบอักษรเดิมออก งานออนไลน์ ย่อขยายได้นะคะ แล้วก็ขยายแบบนี้ได้นะ ขยายอักษรตรง ขยายช่องอักษรตรงนี้นะคะ งานออนไลน์ ง่าย ทำ เงิน นะคะ บน มือถือประมาณนี้นะ ถ้าไม่ชอบใจฟอนต์นี้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะจ๊ะ หรือว่าสามารถจะใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือได้ด้วยมาดูกันว่ามีวิธีการตกแต่งอักษรยังไง แตะไปที่ตัวอักษรก่อนนะคะ อยากตกแต่งเปลี่ยนฟอนต์ก็เลือกไปที่เครื่องมือฟอนต์ นะคะ ลดย่อขนาดหรือเปลี่ยนสีอักษรตรงนี้นะคะ เลื่อนไปทางขวานะคะอันจุดแรกก่อนเราขอเปลี่ยนฟอนต์กันก่อนนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นซิลองเปลี่ยนฟอนต์นะคะ นะคะเปลี่ยนฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ นะคะ แล้วก็ ถ้าเราพอใจฟอนต์แล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาดูซิสีล่ะ อันนี้เป็นสีขอบนะคะ สีขอบจะเอาสีอะไร นะคะ แล้วแต่เราเลยนะ เลือกสีขอบนะคะ แล้วก็ อาจจะเลือกรูปแบบนะคะ ให้เป็นตัวหนาเนาะตัวเอียง นะคะ ได้หมด แต่อันนี้ฟอนต์นี้ล็อกไว้นะคะ หรือว่าจะแก้ไขระยะห่างนะคะ แตะไปที่ระยะห่างก็สามารถแก้ไขระยะห่าง ระหว่างบรรทัดนะคะ เลื่อนตรงนี้นะ หรือระยะห่างระหว่างตัวอักษรได้นะคะ นะคะเนี่ยดู ที่โชว์ด้านบนนะคะ พอใจแล้วก็ปิดกากบาทไป แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ นะคะ ถ้าใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้ก็มีให้เลือกอยู่เลย อยากให้อักษรมันเด่นชัดขึ้นโดยการใส่พื้นหลังก็แตะมาที่ background นะคะ รูปแบบเอฟเฟกต์แบบ background นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีของตัวเอฟเฟกต์นี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสีพื้นหลังเป็นสีชมพูเห็นไหมคะ ก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกความกลม การกระจาย ความโปร่งใสได้หมดนะคะ จากตรงนี้เลยใช้เลื่อนเอานะ เห็นไหมคะ เลื่อนการกระจายความกลมเนาะ จะให้กลมมากน้อยแค่ไหนนะคะ จะเอาแคบกว้างขนาดไหนนะคะ โปร่งใสไหมนะคะ อันนี้ถ้าโปร่งใสหรือว่าจะเปลี่ยนสี ให้เข้มขึ้น หรือสีอื่นนะคะ ก็เลือกสีได้เลยนะคะ เลือกสีได้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้ตัวอักษรที่แบบมีสีสันมากขึ้นเนาะ มีสีสันมากขึ้น แบบนี้นะคะ ก็ปรับแต่งตามความชอบใจเนาะ แบบนี้เลยค่ะ งานออนไลน์ง่ายๆเนาะใส่ไหม นิดนึง นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เราก็สามารถจะทำคลิปวิดีโอแล้วก็มีพื้นหลังสวยๆได้จาก Canva เมื่อเราตกแต่งพอใจแล้วนะคะ ก็แตะส่งออกได้เลยนะจ๊ะ แตะส่งออกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดค่ะ เลือกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ เป็นวิดีโอ MP4 ตามที่เขาแนะนำแล้วแตะคำว่าดาวน์โหลดด้านล่างตรงนี้ เขาก็จะทำการ ดีไซน์ทำตามดำเนินการตามดีไซน์ของเรา แล้วก็เก็บบันทึกภาพนี้ไว้ในอัลบั้มรูปในเครื่องของเรา หลังจากนั้นเราก็สามารถนำรูปนี้นะคะ ไปโพสต์ในที่ต่างๆได้เลย แต่อันนี้ก็เป็นขนาดสำหรับการโพสต์ลงบน Facebook นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีขนาดพอดีกับช่องที่เราจะโพสต์ Facebook ได้พอดีเลย เราก็จะได้ภาพโปรโมทสวยๆ จากแอป Canva แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันในเรื่องของเทคนิคการสร้างภาพวิดีโอคลิปสวยๆนะคะ จากการใช้พื้นหลังจาก Canva ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ